สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับผมวันนี้ข่าวอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่ก็เก็บเท่าที่พอจะหาได้เอามาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะเดี๋ยวเรามาฟังจากมุมมองสื่อกันบ้างนะครับก็ฟังผมพูดมาเยอะแล้วว่าสาเหตุอะไรที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องเซ็นสัญญากับนิโก้วิลเลียมส์นะที่ตามข่าวทุกวันเนี่ยเพราะว่าเป็นดีล priority นะดีลที่บาร์ซ่าเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับเขาให้มา 3 เหตุผลนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันแล้วก็ผลงานอันยอดเยี่ยมครับในเกมทีมชาติของชูสกุนเด้กับบทบาทการเล่นเป็นแบ็คขวานี่ก็ได้รับคำชื่นชมนะเล่นดีสุดๆตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับแล้วก็การบอกลามาร์คกิลครับย้ายไปอยู่กับเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วน้องก็เปิดใจ นะพูดถึงสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยเลือกตัดสินใจย้ายออกจากบาร์ซ่าด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาอัปเดตอาการบาดเจ็บของเลโอเนลเมสซี่เนี่ยมาฝากเพื่อนๆละกันนะก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยติดตามกันอยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังข่าวทั้งหมดกันขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับนี่เริ่มต้นที่ยาปัทวีหมอมีบรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกของกล้ามเนื้อจากการออกกำลังกายหรือการทำงานและลดการระคายเคืองจากแมลงกัดต่อยครับวิธีการใช้นะเป็นแบบฉีดพ่นนะครับลงไปบริเวณที่มีอาการปวดแล้วก็นวดเบาๆครับวันละ 3-4 ครั้งใช้ได้ทุกครั้งเลยเมื่อเกิดอาการสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook เว็บไซต์แล้วก็ Line แอดของหมอมี Official นะครับอย่าลืมใส่โค้ดขวัญลามาเซียด้วยนะจะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับตอนที่สั่งผ่าน Line My Shop นะฝากเพื่อนๆอุดหนุนกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่เป็นสายแต่งมอเตอร์ไซค์ NT29 Racing Shop ครับร้านขายอะไหล่แต่งมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกและอื่นๆบอกว่ามาจากผมครับรับส่วนลดไปเลย 5-10% จากราคาสินค้านะครับก็เข้ามาเลือกชมกันได้นี่ทั้งใน Shopee ทั้งใน Lazada ใช้ชื่อเดียวกันนะครับ search ชื่อตามนี้หรือว่าลิงก์ที่อยู่ในช่อง Description นะก็รวมเอาไว้ให้ทั้งหมดแล้วฝากด้วยใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมนะครับติดต่อ Inbox หรือว่าอีเมลมาหาผมโดยตรงได้เลยนะไปดูยูโรก่อนครับ ควันหลงเมื่อคืนนี้นะฝรั่งเศสครับเฉือนชนะเบลเยียม1-0นะโอ้โหก็เมื่อเช้าผมทำคลิปสั้นเนี่ยฝรั่งเศสมีปัญหาเรื่องของ เกมรุกพอสมควรคือสร้างโอกาสได้เยอะมากนะครับแต่จบสกอร์ไม่คมนะ ตั้งแต่เริ่มยูโรมาเนี่ยเป็นทีมเดียวเลยที่ยังไม่ได้ประตูจากลูก open play นะครับฝรั่งเศสเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มนะมาจนถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายนี้พวกเขาเนี่ยยิงไปได้ 3 ลูก 1 ลูกมาจากจุดโทษและ 2 ลูกเนี่ยมาจากการที่คู่แข่งทำเข้าประตูตัวเองเมื่อคืนนี้ก็เป็นมัวนี่นะครับยิงติดฉลับแฟตองเก้นเป็น own goal นะทั้งที่มีตัวรุกแบบโอ้โหอันตรายหลายคนเอ็มบัปเป้ตูรามกิสมันเดมเบเล่ชิรูมูอานี่พวกนี้ก็ไม่รู้ว่าปัญหานี้เนี่ยจะขัดแข้งขัดขาทำให้พวกเขาเนี่ยพลาด ที่จะเป็นแชมป์ยูโรหรือเปล่านะครับแต่ก็ยังเข็นตัวเองเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เพราะว่าเบลเยียมเองก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะไอ้ฝั่งฝรั่งเศสที่ว่าแย่เบลเยียมคือแย่กว่า นะครับ คนที่ได้ Man of the Match ครับในเกมเมื่อคืนนี้คือชูสกุนเด้นะกับการเล่นเป็นแบ็คขวาเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมนะครับหลายๆฝ่ายบอกว่านี่น่าจะเป็นบทบาทที่ดูจะเหมาะสมกับกุนเด้มากที่สุดแล้วคือไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเซนเตอร์ไม่ดีนะแต่ว่าพอเขามาเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วได้ยิ่งเล่นต่อเนื่องทั้งกับสโมสรแล้วก็กับทีมชาติเนี่ยมันยิ่งแบบเค้นศักยภาพของเขาออกมาคือกุนเด้เป็นคนที่มีความเร็วเป็นคนที่มีความคล่องตัวนะคือเป็นแบ็คที่ไม่ช้าเติมเกมได้เมื่อวานเราจะเห็นว่าโอ้โหเติมเกมทางฝั่งขวาสนุกเลยนะแล้วผมพยายามสังเกตอย่างหนึ่งนะครับการเปิดบอลที่เคยเป็นจุดอ่อนของเขา นะ การเปิดแบบ cut back หรือเปิดจากด้านข้างคือตอนเป็นเซนเตอร์เนี่ยเขาเปิดบอลแบบแนวตรง ขึ้นมาแต่ว่าพอไปเล่นแบ็คเนี่ยมันต้องเปิดแบบแนวทะแยงแนวขวางนะครับมันก็จะใช้ทักษะที่ต่างกันออกไปนะแรกๆเนี่ยกุนเด้ยังเปิดไม่ได้นะเปิดแบบออกบ้างเปิดไม่เข้าเป้าเปิดไม่ตรงเพื่อนบ้างแต่ พอเล่นไปเรื่อยๆมันเหมือนกับมันก็ซึมซับ การเล่นเป็นแบ็คขวานะครับผมว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาเปิดบอลได้ค่อนข้างดีนะตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นประโยชน์กับบาร์ซ่าด้วยเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาเล่นให้สโมสรเนี่ยเขาน่าจะต้องยึดตำแหน่งตัวจริงทางฝั่งแบ็คขวาต่อไปนะก็ยินดีกับกุนเด้ด้วยนะครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะนัดหน้าเนี่ยก็จะต้องไปเจอกับโปรตุเกสของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับชูเอา กานเซโลครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริง นะก็ ลงเล่นจนเกือบจบเกมนะครับไปจนกระทั่งถึงช่วงนู่นเลย ต่อเวลาพิเศษนะแล้วก็เปลี่ยนเอาเนลสันเซเมโดเนี่ยลงมาแทนนะฟอร์มก็ถือว่า กลางๆไม่ได้ ดีไม่ได้แย่ นะครับก็โปรตุเกสนี่เอาชนะจุดโทษผ่านเข้ารอบไปนะเจอกับฝรั่งเศส นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามได้ว่ากุนเด้เนี่ยจะไปได้ลึกขนาดไหน นะครับ มาดูลิโอเนลเมสซี่กันหน่อยนะก็ได้รับบาดเจ็บไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็พลาดลงสนามนะในเกมนัดที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่มศึกโคปาอเมริกาแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอาร์เจนตินาก็เก็บชัยชนะแล้วก็เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับ3นัดรวด9แต้มเต็มนะก็ล่าสุดนี้มีการรายงานนะครับจากสื่อ นะอย่างพวก ESPN แล้วก็ TyC Sport เนี่ยบอกว่าเมสซี่ครับกลับมาลงทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว หมายความว่าตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายของเฮียนะก็กลับมาดีแล้วแต่ว่าจะฟิตทันลงเล่นเกมนัดต่อไปหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอ confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ในรอบ8ทีมเนี่ยอาร์เจนตินาจะเจอกับเอกวาดอร์ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับตอนนี้เนี่ยอาร์เจนยังคงเป็นเต็งหนึ่งนะที่สื่อเขายกให้โอกาสในการคว้าแชมป์โคปาอเมริกาซึ่งน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ major สุดท้ายของเมสซี่ในนามทัพฟ้าขาวแล้วนะครับดูทรงเนี่ยฟุตบอลโลก 2026 ก็น่าจะไม่ไหว นะส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับแฟนๆบาร์ซ่าหลายคนก็นะยังคงติดตามเมสซี่อยู่เสมอเดี๋ยวรอบลึกๆเนี่ยผมอาจจะกลับมาทำช่วงเมสซี่แฟมิลี่ด้วยนะในสื่อโคปาก็ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยละกันนะครับอ่ะมาดูที่มาร์คกิวครับ ก็เมื่อวานนี้ประกาศ Official ไปแล้วนะทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับเชลซีต้นสังกัดใหม่ครับย้ายไปด้วยค่าฉีกสัญญา6ล้านยูโรนะก็แฟนๆบอกเสียดายมากนะคือย้ายอ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่ควรจะได้ค่าตัวที่มากกว่านี้หน่อย6ล้านยูโรนี่เหมือนแบบเสียไปฟรีๆเลยนะไม่ได้มีการ คืนกำไรใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจของตัวนักเตะเองบาร์ซ่ายื่นสัญญาฉบับใหม่ไปให้เขาแล้วนะครับแต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธนะมองไปที่เรื่องของโอกาสในการลงเล่นนะเชื่อว่าการย้ายออกเนี่ย นะจะทำให้เขาได้ลงสนามมากยิ่งขึ้นกว่าการอยู่กับบาร์ซ่าเพราะไม่ได้รับการการันตีโอกาส ในการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ นะครับก็ น้องเนี่ยนะโพสต์ข้อความโอ้ยาวเหยียดเลยครับลงใน Instagram เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับกิวบอกว่าผมเนี่ยเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับบาร์ซ่าตอนอายุเพียงแค่ 7 ขวบ ผมนึกภาพไม่ออกเลยนะว่าผมจะได้รับประสบการณ์มากมายขนาดนี้เมื่อได้สวมเสื้อของบาร์ซ่ามันเป็นช่วงเวลา 11 ปีที่น่าตื่นตาตื่นใจมีทั้งการยิงประตูคว้าชัยชนะความสุขมากมายทำให้ผมเนี่ยเติบโตขึ้นทั้งในฐานะมนุษย์และก็ในฐานะนักเตะตอนนี้เนี่ยถึงคราวที่ผมจะต้องกล่าวคำลาแล้วมันคือการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของผมเลยผมรู้ว่า มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะ มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นในอาชีพการงานของผมแต่ผมคิดว่านี่คือเส้นทางอาชีพที่ผมต้องเลือกบาร์ซ่าเนี่ยจะอยู่เคียงข้างผมเสมอความรู้สึกนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ผมหวังว่าในอนาคตเส้นทางของเราเนี่ยจะกลับมาบรรจบ กัน อีกครั้งหนึ่งไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งและผมขออวยพรให้บาร์ซ่าคว้าแชมป์ได้และประสบความสำเร็จมากมายจากแดนไกลผมจะเป็นเพียงแค่กูเลสเป็นแฟนบอลของสโมสรคนหนึ่ง ความจริงก็คือผมอยากจะขอบคุณสโมสรที่ฝึกสอนผมมา ผมอยากขอบคุณครอบครัวบาร์ซ่าโค้ช ทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนผมอย่างดีขอบคุณนักกายภาพขอบคุณทีมแพทย์ที่คอยเอาใจใส่ ทุกๆครั้งที่ผมได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ช่วยให้การฟื้นตัวอย่างรวดเร็วขอบคุณทีมงานลามาเซียขอบคุณคุณครูขอบคุณคนขับแท็กซี่ที่ดูแลผมคอยถ่ายทอดวิชาให้ผมเนี่ย จะเก็บเอาไว้ในใจตลอดไปขอบคุณแฟนคลับ ที่ส่งกำลังใจมาตั้งแต่วันแรกและต้องขอบคุณเป็นพิเศษก็คือเพื่อนร่วมทีมของผมทุกคนด้วยสำหรับรอยยิ้มมากมายแล้วก็ช่วงเวลาที่เราเนี่ยแบ่งปันกันมาตลอด ผมจะคอยเชียร์บาร์ซ่า ตลอดไปขอให้บาร์ซ่าจงเจริญ นี่คือ ข้อความจากมาร์คกิวนะครับก็น้องก็ บอกไว้เป็นในๆแล้วนะว่าอนาคตเนี่ยอยากจะกลับมาบรรจบกันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับทีเนี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเขาเองแล้วนะว่าเขาย้ายออกไปเนี่ยเขาจะพัฒนาฝีเท้า ของเขาได้มากน้อยเพียงใดผมอ่ะไม่เคยปิดโอกาส การย้ายกลับคืนสู่ทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่แล้วน้องเพิ่งอายุ18ถ้าเกิดว่าเขาทำดีนะเขาโอ้โห เก่งขึ้นมาในภายภาคหน้าเนี่ยไม่รู้แหละอายุอาจจะ20 23 24 25ผมว่าโอกาสกลับมาบาร์ซ่าก็มีสูง นะแล้วยิ่งแบบพอมันเป็นเด็กเก่าอ่ะถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเขาเก่งแล้วบาร์ซ่าแบบติดต่อยื่นข้อเสนอผมเชื่อนะว่าถ้าต้องแย่งกับทีมอื่น สมมติมีทีมอื่นเข้ามาร่วมวงด้วยอ่ะผมว่าเราจะได้เปรียบเรื่องของใจนักเตะก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางที่เขาเลือก นะครับอย่าไปแบบตามแช่งน้องหรืออย่าไปอะไรน้องเลยนะแล้วก็จะพูดเผื่อเอาไว้ในวันที่ถ้าเกิดน้องแบบล้มเหลว ก็อย่าไปแบบ ต่อว่าหรืออย่าไปเหยียบทับถมเขา นะครับมันจะมีคนบางประเภทนะเวลาแบบอ่ะย้ายออกจากบาร์ซ่าแล้ว ล้มเหลวอย่างเงี้ย ก็จะไปแบบถมถุยเขาอะเราอย่าทำแบบนั้น นะครับเอาใจช่วยเขา นะ มาดูเรื่องของนิโก้วิลเลียมส์กันต่อนะครับก็วันนี้เนี่ยมีบทความจากทางเว็บไซต์ บาร์ซ่า Universal นะก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่เขารวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรนะครับออกมาเขียน 3 เหตุผลทำไมบาร์ซ่าห้ามพลาดในดีลของนิโก้วิลเลียมส์เด็ดขาด นะครับก่อนหน้านี้เราคุยกันไปแล้วนะความเห็นจากผมเอ่ยหรือความเห็นจากเพื่อนๆเอ่ยทีนี้เรามาดูจากสื่อกันบ้างว่าเขามองยังไงนะครับข้อแรกครับที่สำคัญที่สุดเลยคือ นะความเป็นแบบ chemistry นะ ความเข้าขาเป็นเคมีเดียวกับลามีนยามาลนะเขาบอกว่าการที่คุณเนี่ยมีตัวริมเส้นสองฝั่ง ที่เข้าขากันมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะเราเห็นแล้วกับผลงานทีมชาติสเปนลุยส์เดลาฟอนเต้เนี่ย มักจะส่ง ยามาลกับนิโก้เนี่ยลงเล่นด้วยกันอยู่เสมอถ้าเกิดจะ rotation เขาก็จะ rotation ปีกทั้งสองคน นะอ่ะ เกมนี้เป็นยามาลกับนิโก้เกมต่อไปอาจจะเป็นเฟรันกับโอโมหรือนะอาจจะเป็นคนอื่นที่ลงเล่นแทนนะครับก็คือจะส่งพร้อมกันจะ drop ก็คือ drop พร้อมกันให้นักเตะเนี่ยได้ปรับจูนไปด้วยกันเขาบอกว่าแม้ว่าการเล่นเนี่ยตำแหน่งของเขาจะตรงข้ามกันคนหนึ่งปีกซ้ายคนหนึ่งปีกขวาอาจจะไม่ได้ค่อยมาเล่นผสานงานกันสักเท่าไหร่แต่ความร่วมมือระหว่างนิโก้กับยามาลเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อด้วยนะครับก็จุดนี้คือสิ่งที่เขายกมานะแล้วยิ่งมาเล่นด้วยกันในสโมสรเนี่ย คือกับทีมชาติอ่ะมันก็ได้เจอกันแต่มันอาจจะเจอกันไม่บ่อยสโมสรเนี่ยมันเจอกันทุกวันมันซ้อมกันทุกวันนะครับมันก็จะเติบโตแล้วก็ยกระดับไปพร้อมๆกันด้วย นะนี่ข้อแรกนะครับข้อที่2เป็นการตอบโต้เรอัลมาดริดที่เซ็นสัญญากับคิลิยันเอ็มบัปเป้ ถามว่าตอบโต้ยังไง ในมุมของสื่อ นะเขามองไปที่นอกเหนือผลประโยชน์ด้านกีฬาแล้ว นะครับก็คือการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม การที่บาร์ซ่าเซ็นกับนิโก้วิลเลียมส์ยังจะช่วยสร้าง ความตื่นเต้นให้กับฐานแฟนๆที่เป็นสเปนด้วย หรืออาจจะเป็นแฟนบอลชาติอื่นที่ก็สนับสนุนให้เซ็นกับนิโก้นะครับเขาบอกว่านิโก้เนี่ยก็ถือว่าได้พิสูจน์ตัวเองในระดับหนึ่งในเวทียุโรปเนี่ยเพราะว่ากับแอตเลติกบิลเบานะเราก็เห็นเขาเนี่ยขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แล้วก็เป็นตัวจริงมา2ซีซั่นแล้ว ส่วนในยูโรเนี่ยเขาก็ถือว่าโดดเด่นจนเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนนะว่าเป็นหนึ่งในปีกที่มีพรสวรรค์ การที่บาร์ซ่าเซ็นสัญญากับนิโก้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยาน และค่าฉีกสัญญา 58 ล้านยูโรเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆ เมื่อเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ที่ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยเงินมันเฟ้อ นะครับคุณจะไปหาปีกฝีเท้าแบบนี้ในราคาเท่านี้ได้จากที่ไหนไม่มีแล้ว นะแค่นิโก้คนเดียวนี่แหละที่มีราคา นะครับลองนึกภาพดูนะถ้า บาร์ซ่าเซ็นไม่ได้ ในซัมเมอร์นี้ แล้วจะไปหวังเซ็นซัมเมอร์หน้าหรือปีต่อๆไป คิดว่าบิลเบาเขาจะ เรียกค่าตัวหรือเขาจะเพิ่มค่าฉีกของนิโก้เป็นเท่าไหร่ นะครับคือมันสบโอกาสมากที่สุดแล้ว และก็ข้อที่3ข้อสุดท้ายสื่อบอกว่าเป็นการ ยกระดับเรื่องของแรงบันดาลใจในเกมรุกของบาร์ซ่านะครับเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยเจอกับฤดูกาลที่มือเปล่าหรือว่าไม่ได้ถ้วยแชมป์เลยเมื่อปีก่อนนะชี้ให้เห็นชัดว่าจำเป็นจะต้องปรับปรุงทีมใหม่ การปรับเปลี่ยนแนวรุกของทีมเนี่ยถือว่าเป็นการเยียวยาความล้มเหลวของทีมได้เป็นอย่างดีนิโก้เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีคุณสมบัติเหมาะสมอย่างยิ่งในการฟื้นคืนจิตวิญญาณอันเหี่ยวเฉาของแนวรุกบาร์ซ่า ด้วยการที่เขาเนี่ยเป็นปีกตัวรุกที่ทรงพลังนะแล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวสูง มันจะช่วยให้ทีมเนี่ย นะมีข้อได้เปรียบในการดวลกับคู่แข่ง บาร์ซ่าเนี่ยนะขาดคนที่ดวล1ต่อ1แบบหวือหวาไปตั้งแต่อุสมานเดมเบเล่ย้ายออกจากทีมแล้วก็นิโก้นี่แหละคือคนที่จะเข้ามาช่วยเติมเต็มในส่วนนั้นได้ นะครับอ่ะนี่คือ3เหตุผลก็ค่อนข้างเห็นด้วย นะจริงๆมันก็มีเรื่องอื่นอีกเยอะแยะไหนจะเรื่องของอายุที่ยังน้อยนะครับใช้งานได้ยาวๆนะความแบบไม่ต้องกังวลในเรื่องของการปรับตัวนะเพราะว่าโอ้โหก็รู้จักกับแข้งบาร์ซ่าเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะมันมีแต่เป็นบวกกับบวก นะครับ Diario Sport วันนี้เนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่านิโก้วิลเลียมส์ครับพร้อมนะยินดีเลยที่จะรอบาร์ซ่า แล้วเขาก็อยากย้ายมาเล่นด้วยกันเนี่ยมากกว่าที่เขาเคยพูดออกสื่อ นะก็คือเวลาให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันออกตัวเยอะไม่ได้มันก็ต้องให้เกียรติต้นสังกัดนะแต่ใจลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยนิโก้อยากมาเล่นด้วยกันถามว่าสื่อรู้ได้ยังไงผมว่าเขาก็คงสอบถามจากแหล่งข่าวอาจจะเป็น คนใกล้ชิดนิโก้หรืออาจจะแบบสอบถามจากเพื่อนถามจากอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มีวิธีในการหาข่าวของเขาแหละ นะครับอ่ะก็รอดูแล้วกันว่าดีลนี้จะลุล่วงหรือเปล่า นะครับ เฟร์รานโตเรสนะมีบทสัมภาษณ์ออกมาเพิ่มเติม นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตนะเมื่อวันก่อนเนี่ยออกมายืนยันแล้วว่าไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากบาร์ซ่าวันนี้เฟรันออกมาพูดย้ำครับบอกว่าผมต้องการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดทั้งเรื่องของจิตใจและร่างกายเพื่อที่จะได้อยู่กับบาร์ซ่าต่อไปให้นานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้สัญญาเขามีกับทีมถึงปี 2027 นะครับเฟรันบอกว่าตอนนี้ผมพยายาม เปลี่ยนแปลงตัวเองในแง่ของหลักจิตวิทยา นะเพราะว่าผมมองว่ามันสำคัญกับวงการฟุตบอลมากๆที่ผ่านมาเนี่ยผมเจอกับอะไรแย่ๆมาเยอะนะผมเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการแยกแยะความคิดเห็นที่ดี กับที่แย่ออกจากกันแล้วผมก็ได้ปรึกษากับนักจิตวิทยาด้วยว่าผมจะต้องจัดการกับเรื่องนี้ยังไงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกำลังเป็นไปได้ด้วยดีแล้วตอนนี้ผมก็มั่นใจว่าผมเนี่ยจะกลับเข้าสู่ฟอร์มที่ดีของตัวเองได้ทั้งกับทีมชาติสเปนแล้วก็ทั้งกับบาร์ซ่าด้วยนะครับเขาไปสัมภาษณ์เอาไว้ในสารคดีของ Netflix นะครับ เซจิโรเบโตครับปฏิเสธ ข้อเสนอจากเซบีย่านะติดต่อขอดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วย ตอนนี้เนี่ยเซจิก็ยังอยู่ระหว่างการเลือกต้นสังกัดนะว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับทีมไหน นะครับแล้วก็ปิดท้าย นะก็ทางสปอร์ตครับบอกว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยจะขอประเมินฟอร์ม ของอินิโกมาติเนสนะกับทาง เอริกกาเซียครับว่าใครจะได้ไปต่อตอนนี้ยังไม่สรุปนะว่าจะขายใครจะปล่อยอินิโก้หรือจะปล่อยกาเซีย เดี๋ยวขอรอดูฟอร์มก่อน นะในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับก็จะเป็น ตัวเลือกที่3ที่4รองลงไปจากอาราโคแล้วก็เปาคูบาซี่ นะอ่ะนี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากกันนะครับผมก็ข่าวอาจจะน้อยหน่อย นะแต่ว่าก็ยังพอหาได้อยู่นะครับแล้วก็กิจกรรมยูโร 2024 ฝากเอาไว้ด้วยนะครับร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นรับรางวัลมากมายนะล็อกอินทุกวันก็ได้รางวัลด้วยนะครับกับ AW8 นะฝากเพื่อนๆด้วยลิงก์ก็อยู่ด้านล่างนะครับผมก็โปรโมท แค่งานกิจกรรมนะครับไม่ได้เกี่ยวกับพนันใดๆทั้งสิ้นนะก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ